เอาละครับทุกคนวันนี้เราจะมากินราเมงนะครับที่ร้านนี้เลยนะฮะอะไรเนี่ยมาโกโตยะนะฮะถ้าอ่านไม่ผิด <laughs> เราอยู่ที่โอซาก้านะครับทุกคนเราจะมากินแบบราเมงแท้ๆที่ญี่ปุ่นกันนะครับนี่สี่คนนี่คนญี่ปุ่นเลยนะอโน what your name
โอ้หาเล่นไปเรื่อยอีกแล้ว
สั่งไปแล้วเดี๋ยวรอก่อนรอก่อนありがとうございますนี่ราเมงผมได้แล้วทุกคนนี่ก็ตึง
ดีมาก
ありがとうนี่ราเมง original in Japan
เยอะ
อย่านี่ห้องนี่ห้อง โอ้ร้อน
อืม
อืมอืม
อร่อย
ร้อน <laughs> โอ้อย่างร้อนอ่ะ ควันดูดิมีนี่นะ หมู นี่เป็นซุปแบบซุปเนื้อนะทุกคนนี่อร่อยมากแต่ร้อน <laughs> โคตรร้อนเลยมันคือหมูเนื้อวะ
มันคือหมูชาชู
หมูเหรอ
อือฮึ
หมูอร่อยนะ มันมีกลิ่นหอมๆอ่ะ
ไอ้กราฟที่เป็นใบใหญ่อ่ะ
อืม
อะไรนะพี่ กระเทียมญี่ปุ่น
เทียม
เทียมญี่ปุ่น เทียมเจียว
ลองใส่น้ำมันพริกดู
แซ่บบ่
ดีขึ้น
กระเทียมมันกรอบดีนะ
อืม
รอใส่กระเทียมกันได้เหรอ
ใช่ใช่
มันกรอบมากเลยกระเทียมอ่ะ กระเทียมกรอบมาก น้ำมันพริก
ลองเลย
เหมือนพริกเผาอ่ะ
กลัวว่ากระเทียมแล้วจะไม่รสชาติมันใส่ไป
พริกเผ็ด แบบไม่ได้เผ็ดแบบ มันคือพริกเผาอะ <laughs> พริกเผาเลย จัดกระเทียมดีกว่ากระเทียมอร่อยจัด กระเทียม
มันไม่ต้องทำขนาดนั้นก็ได้
เลี่ยนเนาะ เค็มด้วย ตอนนี้เราก็กินหมดแล้วทุกคนแต่บอกเลยว่า <coughs> กินไปกินมาเริ่มเค็มเลี่ยนๆ <laughs> แต่ก็อร่อยครับอร่อยบอกเลยว่าอร่อยจัดของพี่เลี่ยนไหม
ใช้ได้อร่อย
อร่อยของพี่เป็นรสแหละสไปซี่
สไปซี่น้ำแดง
เป็นราเมงเผ็ดๆนะฮะก็เลยแต่ของเราไม่เผ็ดเป็นแบบธรรมดาแบบ original มันก็เลยจะเค็มๆนิดนึงมั้งแต่ก็อร่อยอยู่ครับอร่อยอยู่คล้ายๆบะหมี่ครับบะหมี่เกี๊ยว <laughs> ありがとうございますก็ประมาณนี้นะทุกคนเดี๋ยววันนี้ก็ต้องลาทุกคนไปก่อนแล้วแล้วเดี๋ยวเจอกันใหม่ครั้งหน้าครับผม บ๊ายบาย
What's up, man?